ชาวเน็ตคอมเมนต์สนั่น จินตหรา หลังเคยเอาลุงพลมาร้องเต่างอย ก่อนศาลตัดสิน ทำเอาชาวเน็ตวิจารณ์กันสนั่น เมื่อนักร้องชื่อดังจินตหรา เคยเอาลุงพลมาเต้นเต่างอย จากกรณีที่ศาลจังหวัดมุกดาหาร ได้พิพากษาตัดสินคดีน้องชมพู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สั่งจำคุกลุงพลหรือนายชัยพลวิภา เป็นเวลา ยี่สิบ ปี ส่วนป้าแตน นางสาวสมพรหลาโพศาลให้ยกฟ้อง เบื้องต้นตอนนี้ลุงพลได้ถูกประกันตัวชั่วคราว ล่าสุดก็เป็นประเด็นดราม่า กลายเป็นประเด็นร้อนหลังทัวร์ลงนักร้องดังอย่างจินตหรา ในคดีน้องชมพู่ ชาวเน็ตได้ถามว่าจะรับผิดชอบยังไง หลังเคยเอามาสร้างกระแส หากหลายคนจำได้ครั้งหนึ่งจินตหราพูนลาภได้เคยนำลุงพลมาร่วมฟีเจอริงเพลงเต่างอย จนเพลงโด่งดังเป็นพลุแตก คนรู้จักทั้งบ้านทั้งเมือง ทำเอากระแสของลุงพลทวีคูณความโด่งดังมากขึ้น จนได้รับงานอีเวนต์ โชว์ตัวต่างๆมากมาย รวมทั้งการเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ดัง ทำให้สื่อสังคมให้ความสนใจในตัวลุงพล และจุดนี้ทำให้ลุงพลได้ก้าวเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิงเต็มตัว ล่าสุดในความเคลื่อนไหวของโซเชียล ทำเอาชาวเน็ตก็คอมเมนต์กันสนั่น ใน เฟซบุ๊ก ได้โพสต์ล่าสุดของคุณจินตหรามากมาย เช่น อยากฟังเต่างอยของลุงพลครับแม่จิน สุดยอดครับ ลุงพลมาด้วยไหมครับ สุดยอดครับ ศิลปินและทางค่ายเพลงจะออกมาขอโทษกับสังคมไหมครับ ที่เอานักโทษคดีน้องชมพู่มาร่วมสร้างกระแส ขณะที่ชาวเน็ตบางส่วนก็เข้ามาคอมเมนต์เห็นต่าง ตอนนั้นคดียังไม่ตัดสิน ใครเล่าจะไปรู้ ถ้ารู้คงไม่มีเหตุการณ์แบบนี้ ล่าสุดนั้นชาวเน็ตได้เข้ามาคอมเมนต์มากมาย ขณะที่จินตหราก็ไม่มีความเคลื่อนไหว ในการตอบคอมเมนต์ มีเพียงแค่การโพสต์โปรโมทเพลงใหม่เท่านั้น